ตอนที่หนึ่ง นักพรตหยกสมุทร อารมณ์ที่แปรปรวนของสาวงามชุดดำอาจเป็นสิ่งที่จี้หนิงไม่มีวันเข้าใจได้ แต่เมื่อเขาหวนนึกถึงจำนวนครั้งที่ชายชราผมขาวช่วยรับเดิมพันจากการต่อสู้ให้ จี้หนิงก็รู้สึกอารมณ์ดีขึ้นมาทันที อย่าว่าแต่การประลองทั้งหมดที่ผ่านมานั้นได้ช่วยหนุนส่งให้พลังฝีมือของเขารุดหน้าก้าวไกลไปอย่างมาก ศิษย์พี่จี้หนิง เสียงเรียกที่แฝงเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีดังขึ้น เมื่อจี้หนิงหันไปมองก็พบกับเด็กหนุ่มร่างเล็กมู่จื่อซัวในชุดสีขาวสะอาดที่กำลังวิ่งเข้ามาด้วยท่าทีตื่นเต้นถึงขีดสุด ร่างยังมาไม่ถึงมันก็ชิงกู่ร้องตะโกนก้อง ศิษย์พี่จี้หนิงช่างแข็งแกร่งยิ่งนัก กลับเอาชนะยอดฝีมือระดับหมื่นดาราร่วมสำแดงคนแล้ว คนเล่า กระทั่งเป่ยซาน เสวียนถัง ผู้มีชื่อเสียงก็ยังพ่ายแพ้ให้แก่ท่าน และข้าก็ได้ทราบจากศิษย์พี่วสันต์เหมันว่าศิษย์พี่อี้เหวยที่เอาชนะท่านได้นั้นเป็นผู้อมตะที่กลับชาติมาเกิด ทั้งยังเข้าสู่สำนักและฝึกฝีมือล่วงหน้าก่อน พวกเรามาเนิ่นนานนัก ไม่ต้องพยายามปลอบใจข้าหรอก ข้าไม่ได้รู้สึกสำนึกเสียใจแต่อย่างใด จี้หนิงหัวเราะออกมา แต่มู่จื่อซัวยังคงไม่อาจระงับอารมณ์ความรู้สึกลงได้ ไม่ว่าอย่างไร ท่านก็แข็งแกร่งร้ายกาจเป็นอย่างยิ่ง ศิษย์พี่วสันต์เหมันถึงกับกล่าวว่า อัจฉริยะเช่น ท่านนั้นแม้จะเป็นที่สำนักเซียนขาวดำแห่งนี้ ก็ยังยากจะพบพานแม้ในรอบพันปีหมื่นปี จี้หนิงส่ายศีรษะ ยกยอกันจนเกินเลยไปแล้ว ทันใดนั้นทั้งหมดก็พลันได้ยินเสียงทักทายที่ทยอยดังขึ้นไม่ขาดสาย ท่านเจ้าสำนัก อาจารย์ลุง นักพรตแห่งจักรวาลแรกกำเนิดทั้งที่เดินทางมา โดยเปิดเผยและเป็นการลับต่างพากันแสดงตน และเดินเข้ามายังตำแหน่งที่จี้หนิงยืนอยู่ พวกเจ้าทั้งหมดกลับไปก่อน นักพรตหยกสมุทรที่เดินนำหน้านักพรตทั้งหมด ออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงนิ่งสงบ จี้หนิงเจ้ารั้งอยู่ เมื่อเป็นเช่นนี้บรรดาศิษย์รุ่นที่สามที่ยังคงเหลือบมอง และรอจังหวะหาช่องทางเข้ามาผูกมิตรกับจี้หนิง ต่างก็ทำได้เพียงรับคำแล้วล่าถอยจากไป นี่ย่อมไม่อาจโทษว่าพวกมันคิดอ่านวางแผน ด้วยพลังฝีมือที่จี้หนิงแสดงออกในวันนี้ ทั้งหมดล้วนทราบแน่แก่ใจว่า ขอเพียงมันไม่ด่วนเสียชีวิตไปก่อน ในไม่ช้ามันจะต้องก้าวขึ้นเป็นยอดฝีมือชั้นแนวหน้าของมณฑลปกครองไร้ระลอกอย่างแน่นอน จี้หนิงงั้นหรือ อัคคีศักดิ์สิทธิ์ใช้สายตาอันลึกซึ้งจดจำจี้หนิงเอาไว้ก่อนเดินจากไป น่าสนใจเอ่ยน่าสนใจนักเรื่องนี้ยิ่งมายิ่งสนุกสนานน่าสนใจแล้ว นักพรตสกปรกส่งเสียงร่ำร้องอย่างสนุกสนานก่อนจะพาร่างอ้วนฉุของมันหายลับตามไป จี้หนิงหันไปกล่าวกับมู่จื่อซัวที่ด้านข้างว่าศิษย์น้องจื่อซัวเจ้าล่วงหน้ากลับไปก่อนเถิดมู่จื่อซัวยักหน้ารับแล้วติดตามเทพธิดาสันเหมันจากไป ในที่สุดหากไม่นับรวมบรรดาผู้อมตะที่ยังไม่แสดงตนออกมาแล้วตำหนักวิภาคเต่าอันกว้างใหญ่ก็หลงเหลือเพียงเหล่านักพรตจักรวาลแรกกำเนิดและจี้หนิงเท่านั้น จี้หนิงนักพรตหยกสมุทรและนักพรตที่ติดตามอยู่ด้านหลังต่างพากันจ้องมองมาที่จี้หนิงด้วยความกระหายใคร่รู้ท่านเจ้าสำนักท่านอาจารย์ลุงจี้หนิงรีบส่งเสียงรับคำด้วยท่าทีนอบน้อม เจ้าทราบหรือไม่ว่าเซียนกระบี่นั้นเป็นเช่นใด เซียนกระบี่ข้าคิดว่านั่นเป็นคำเรียกหาเหล่าผู้อมตะที่ใช้กระบี่เป็นอาวุธด้วยความเคารพหรือว่าคำเรียกหานี้ยังมีความหมายอย่างอื่นซ่อนอยู่อีก จี้หนิงเริ่มบังเกิดความสงสัยขึ้นในใจ ท่านอาจารย์ลุงเตี่ยนใช่มิได้บอกต่อเจ้าหรอกหรือ ท่านอาจารย์มิได้อธิบายอันใดถึงคำว่าเซียนกระบี่ท่านเพียงให้คำแนะนำในการฝึกฝน และบอกว่าเมื่อใดที่ข้าสำเร็จเพลงกระบี่บงกฎไตรธาตุและเพลงกระบี่สามเชี่ยกระบวนท่าแรกแล้วค่อยกลับไปหาท่านอีกครั้งที่แท้เป็นเช่นนี้ ท่านคงเห็นว่าวันใดที่เจ้าสามารถใช้กระบวนท่าแรกของเพลงกระบี่สามเชียได้วันนั้นเจ้าก็ย่างเท้าเข้าสู่วิถีแห่งเซียนกระบี่ไปเรียบร้อยแล้ว นักพรตหยกสมุตับยักหน้าแล้วกล่าวถามต่อไป เจ้าคงทราบดีอยู่แล้วว่าโลกนี้ประกอบไปด้วยเต่ามากมายหลายวิถี จี้หนิงส่งเสียงรับคำพร้อมกับที่ในใจครุ่นคิดไปถึงเรื่องที่เจ้าตำหนักขุยบอกต่อเขา ว่าเทพมารดาหนิวาซึ่งเป็นยอดคนอันดับหนึ่งของไตรภูมินั้นรู้แจ้งในเต่าถึง แปดหมื่นสี่พัน วิถีวิถีแห่งเต่านั้นมีมากมายมหาศาลจนเกินกว่าที่จะนับได้ถ้วนนักพรตหยกสมุทรจ้องมองจี้หนิง นอกจากนี้มันยังถูกแบ่งออกเป็นหลายระดับอีกด้วยวิถีแห่งเต๋าสามารถแบ่งออกเป็นหลายระดับ จี้หนิงขมวดคิ้วทวนคำถูกต้องแล้วมีตั้งแต่ระดับสูงสุดเต๋าแห่งสวงสวรรค์ไปจนถึงเต๋าวิถีหลักและ เต่าทั่วไป จี้หนิง รับฟังจนแทบลืมหายใจ นี่เป็นเรื่องที่เขาไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน แม้จากปากอาจารย์ของเขาเอง เต่าแห่งสวงสวรรค์นั้นทั้งสูงส่งทั้งลึกล้ำ มันเป็นรากฐานของทุกสรรพสิ่ง ทั้งยังเป็นพลังที่หนุนส่งวิถีแห่งจักรวาลให้ดำเนินต่อไป คอยควบคุมบงการแม้ธาตุทั้งห้า ซึ่งเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของจักรวาล ดังนั้นเมื่อเราเอ่ย สัตย์สาบานโลหิตต่อเต๋าแห่งสวงสวรรค์ ก็เท่ากับว่าเรากำลังสาบานต่อกฎสูงสุดแห่งจักรวาล ผู้ที่ฝืนทวนคำสาบาน จึงไม่มีทางหนีรอดไปได้ จี้หนิงรับฟังจนตะลึงลาน ตามตำนานที่เล่าขาน หากผู้ใดสามารถรู้แจ้งในเต๋าแห่งสวงสวรรค์ ผู้นั้นก็จะทะยานขึ้นเป็นยอดคนเหนือไตรภูมิ เมื่อกล่าวถึงตรงนี้ดวงตาของนักพรตหยกสมุทรและนักพรตแห่งจักรวาลแรกกำเนิดที่ยืนรายล้อมบ้าง ก็ทอประกายแห่งความทะเยอทะยาน บ้างก็ทอประกายฝันใฝ่ออกมา เต่าแห่งสวงสวรรค์นั้นเป็นความลับแห่งฟ้าดินที่ผู้ฝึกตนในวิถีแห่งความเป็นอมตะทุกคนล้วนกระหายใคร่ครอบครอง แต่ถึงเช่นนั้น ข้าก็ยังไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าจะมีผู้ใดที่สามารถตีความเต่าแห่งสวงสวรรค์ได้สำเร็จ นักพรตหยดสมุทรหัวเราะออกมาเมื่อเห็นสีหน้าท่าทางของจี้หนิง แม้แต่ในตำนานที่เล่าขานก็ยังไม่มี จี้หนิงทอดถอนใจกับตนเอง เต่าแห่งสวงสวรรค์นั้นยิ่งใหญ่และทรงพลังเช่นนี้เอง มิน่าเล่าจึงไม่มีผู้ใดกล้าฝ่าฝืนคำสาบานที่ให้ไว้กับมัน ระดับที่รองลงมาก็คือเต่าวิถีหลัก ซึ่งแต่ละวิถีก็ล้วนแล้วแต่สูงส่งและยากที่จะตีความให้รู้แจ้งได้เช่นกัน นักพรตหยกสมุทรรอคอยให้จี้หนิง เรียบเรียงความคิดชั่วครู่แล้วจึงกล่าวต่อไป และหนึ่งในเต่าวิถีหลักเหล่านั้นก็คือเต่าแห่งกระบี่ โอ จี้หนิง ร้องอุทานออกมาอย่างลืมตัว ที่แท้เขากลับฝึกฝน และตีความเต่าวิถีหลักได้ โดยไม่รู้ตัว ก่อนที่จะสามารถรู้แจ้งในเต่าแห่งกระบี่ ผู้ฝึกฝนจะต้องเพาะสร้างใจกระบี่ของตนขึ้นมาก่อน แล้วจึงทำการขัดเกลาจนมันเรืองโรจน์ถึงขีดสุด ซึ่งก็เป็นหลักการเดียวกันกับกระบวนท่าแรกของเพลงกระบี่สามเชีย ที่ผู้ฝึกจะต้องอุทิศตนและทุ่มเทจิตใจให้กับกระบี่ด้วยความมุ่งมั่นอย่างแท้จริง จนใจกระบี่ของตนนั้นกระจ่างเรืองโรจน์ และการที่จะบรรลุถึงขั้นนั้นยังยากเย็นยิ่งกว่าการบรรลุเขตแดนของเต๋าแห่งหยาดพิรุณอีกหลายเท่า กล่าวโดยรวบรัดเพราะระดับของเต๋าที่แตกต่างกันนี้ การจะเข้าถึงความรู้แจ้งขั้นแรกเริ่มของเต๋าวิถีหลักจึงยากเย็นยิ่งกว่าการเข้าถึงระดับเขตแดนแห่งเต๋าทั่วไปอีกมากนัก จี้หนิงพยักหน้ารับ เขาย่อมเข้าใจดีกว่าใครว่าการจะสำเร็จกระบวนท่าใจกระบี่เรืองโรจน์นั้นยากเย็นกว่าการบรรลุเขตแดนกระบี่หยาดพิรุณถึงเพียงไหน นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเจ้าจึงเอาชนะเป่ยซานเสวียนถังได้ทั้งที่มันรู้แจ้งในเขตแดนแห่งเต๋าถึงห้าวิถีอย่าว่าแต่เต๋าแห่งกระบี่นั้นก็โดดเด่นเป็นเอกในด้านพลังทำลายล้างแม้ในหมู่ของเต๋าวิถีหลักด้วยกัน ในสำนักเซียนขาวดำเรามีเซียนกระบี่เพียงสองคนเท่านั้น ก็คือเจ้าและท่านอาจารย์ลุงเตี่ยนใช่และเนื่องจากเจ้าสามารถเข้าถึงความรู้แจ้งในเต๋าแห่งกระบี่ซึ่งเป็นเต๋าวิถีหลัก ทางสำนักจะมอบลูกกลมขาวดำให้กับเจ้าเพิ่มขึ้นอีก สองพัน ลูกนักพรตหยกสมุทรยื่นส่งขวดหยกที่ไม่ทราบนำออกมาตั้งแต่เมื่อใดให้แก่จี้หนิง จี้หนิงต้องยับยั้งตนเองมิให้กระโดดโลดเต้นในฐานะที่สามารถบรรลุเขตแดนแห่งเต๋าท่านอาจารย์เพียงมอบลูกกลมขาวดำให้เขา หนึ่งพัน ลูกเท่านั้น การได้รับลูกกลมขาวดำถึง สองพัน ลูกถือว่าเทียบเท่ากับรางวัลที่เขาได้รับเนื่องจากบรรลุพลังแห่งเทพสำนึกเลยทีเดียว เหตุใดเรื่องนี้จึงไม่ถูกบันทึกในสมุดขาวดำ จี้หนิงรีบถามขึ้นอย่างนึกได้ ข้าจำได้ว่าสมุดขาวดำระบุชี้อย่างชัดเจนว่าผลงานแต่ละประการที่จะได้รับลูกกลมขาวดำเป็นการตอบแทนนั้นประกอบด้วยเรื่องใดบ้างแต่ข้ากลับไม่พบเห็นเรื่องการบรรลุเป็นเซียนกระบี่ถูกบันทึกเอาไว้เลย นักพรตหยกสมุทรกล่าวตอบด้วยสีหน้าจริงจังการล่วงรู้ในเรื่องที่ยังไม่ถึงเวลาสมควรรู้รังแต่จะทำร้ายใจแห่งเต๋าของผู้ฝึกตนความแตกต่างของระดับแห่งเต๋าจึงมิใช่สิ่งที่จะนำมาบอกเล่าก่อนเวลาอันเหมาะสม ลองคิดดูว่าหากเจ้ามัวหมกมุ่นอยู่กับการตีความเต๋าระดับสูงจนละทิ้งวิถีแห่งเต๋าที่เหมาะสมกับตัวเจ้าเองแล้วจะเป็นอย่างไร นั่นรังแต่จะก่อให้เกิดผลเสียโดยไม่มีประโยชน์อันใดแม้แต่น้อย จี้หนิงค่อยเข้าใจในที่สุด นักพรตหยกสมุทรหันกลับไปทางนักพรตคนอื่นที่ยืนอยู่แม้แต่ในหมู่พวกเราเองก็ได้รับการบอกเล่าเรื่องระดับแห่งเต๋าหลังจากที่ประสบความสำเร็จถึงขั้นเจนจบตลอดวิถีแล้วเท่านั้น เพราะนั่นจึงเป็นเวลาอันเหมาะสมที่จะเริ่มศึกษาตีความเต๋าวิถีหลักได้ทว่าตลอดระยะเวลาอันยาวนานในประวัติศาสตร์ของสำนักเรา แม้แต่ในหมู่ยอดอัจฉริยะ เช่น ผู้อาวุโสพเนจรอุดร ก็ยังไม่เคยมีผู้ใดที่สามารถรู้แจ้งในเต่าวิถีหลักอย่างเจน จบตลอดวิถีได้เลย เพราะเต่าวิถีหลักนั้นยากนักที่จะตีความ การจะรู้แจ้งในเต่าวิถีหลักโดยสมบูรณ์นั้นยังยากกว่าการจะรู้แจ้งในเต่าทั่วไปอย่างสมบูรณ์หลายพันหลายหมื่นเท่า แต่พลังของมันก็ยิ่งใหญ่กว่าเต่าทั่วไปอย่างเทียบไม่ติดเช่นกัน ดังนั้นเจ้าจงตั้งใจฝึกฝนให้ดี อย่าได้เกียจคร้านย่อหย่อนเป็นอันขาด ศิษย์ทราบแล้ว จี้หนิงรับคำด้วยสีหน้าและน้ำเสียงเคร่งเครียดจริงจัง ประเสริฐ ในส่วนของรายละเอียดเกี่ยวกับเซียนกระบี่นั้น เจ้าไม่ต้องถามข้า ผู้เดียวในสำนักเซียนขาวดำที่จะสอนสั่งเจ้าได้ก็คืออาจารย์ของเจ้าเอง นักพรตหยกสมุทรกล่าวตัดบทอย่างร่าเริง แล้วหันกายจากไปพร้อมกับเสียงหัวเราะ จี้หนิง อันที่จริงข้าเองก็มิได้มีโอกาสดูแลเรื่องการรับศิษย์เข้าสำนักสักเท่าใด แต่เพียงได้กระทำก็รับเอาตัวยอดอัจฉริยะ เช่น เจ้าเข้ามา ช่างมีหน้ามีตานักฮ่าฮ่าฮ่า นักพรตอู่ซิลและนักพรตคนอื่นต่างเดินเข้ามาสนทนากับจี้หนิงอย่างเป็นกันเอง พวกมันล้วนคาดเดาได้ว่าในอีกไม่กี่สิบปี หรือร้อยปีข้างหน้า เด็กหนุ่มผู้นี้จะก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับที่ทัดเทียมกับพวกมัน เมื่อเหล่านักพรตจากไปจนหมดสิ้นจี้หนิงค่อยระบายลมหายใจออกอย่างยาวนาน เต่าแห่งสวงสวรรค์ เต่าวิถีหลัก เต่าทั่วไป จี้หนิงพลันได้คิดถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมา เจ้านิเวศใต้วารีรุ่นแรกผู้เป็นเจ้าของสมบัติวิเศษระดับเซียน และระดับอย่างพิสุทธิ์จำนวนมากมาย ทั้งยังเป็นเทพอสูรในยุคก่อน กำเนิดจักรวาลผู้มีชื่อเสียงเหนือไตรภูมิ หัตถ์ปลิดดาวที่เป็นเทพวิชาสร้างชื่อของเขา ก็ทรงพลังร้ายกาจ นักพรตสามชีวิตผู้นี้ก็คงจะรู้แจ้งในเต่าวิถีหลักเช่นกัน ข้าอยากรู้นักว่าเขาใช่สามารถตีความเต่าแห่งสวงสวรรค์ได้ด้วยหรือไม่ ยังคงแล้วกันไปเถิด จี้หนิงรีบระงับความคิดอันยุ่งเหยิง แล้วก้มลงมองขวดหยกในมือ ลูกกลมขาวดำสองพันลูกนี้ รวมกับส่วนที่ข้าชนะพนันจากการประลองวิภาคเต๋า ข้าจะนำมันไปแลกเปลี่ยนเป็นเทพวิชา หรือเคล็ดวิชาสถานวิญญาณดี ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเรียกหาผ่านเข้ามาในจิตวิญญาณ ท่านอาจารย์ จี้หนิงเหลียวมองไปรอบกาย จงกลับไปสงบสติอารมณ์ แล้วตั้งใจฝึกฝนต่อ เจ้าต้องใช้เวลาในช่วงนี้เก็บเกี่ยวตีความประสบการณ์ที่ได้รับจากการประลองที่เพิ่งผ่านมา ข้าเชื่อว่าเจ้ายังจะก้าวหน้าขึ้นได้อีก หลังจากนี้อีกสามวันค่อยเดินทางมาพบข้า เสียงของผู้อมตะเตียนใช่ดังสะท้านภายในห้วงแห่งจิตวิญญาณของเขา ผู้อมตะทั้งสี่ต่างพากันเหลียวมองจี้หนิงอีกครั้งก่อนจากไปโดยไม่มีผู้ใดล่วงรู้ แม้จี้หนิงจะไม่พบเห็นผู้ใด แต่เขายังคงตอบรับออกไปอย่างนอบน้อม ศิษย์จะปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านอาจารย์ จี้หนิงขึ้นโดยสารบนเรือเหาะที่แปรเปลี่ยนเป็นลำแสงสายหนึ่งพุ่งออกจากตำหนักวิภาคเต๋า กลับคืนสู่ยอดเขาอุดรทมิฬอย่างรวดเร็ว